ใจเจ้าชายสิทธัตถะได้ในการออกบวช
ครับ
ดังนั้นท่านสาธุชนท่านพระอาจารย์ครับ ในยุคนี้สมัยนี้ ละอ่อนเนี่ย ท่านพระอาจารย์ก็มีลูกศิษย์ลูกหานัก โดยเฉพาะเป็นพระเณรก็ดี เป็นเด็กวัดขยมวัดภาษาล้านนาเขาว่าขยมวัด เขาก็เลี้ยงได้เฉพาะกายมัน
อืม
แต่ใจเขาเลี้ยงมาได้
ครับ อันนี้เป็นเป้าหมายชีวิตที่มือเปิ้นจี้ขึ้น
ครับ
และที่จี้ลงนี่เหรอท่านอาจารย์
จี้ลงดินนี้เป็นปริศนาธรรมแห่งอย่างหนึ่ง
อ่า
ว่าเมื่อเรามีเป้าหมายในชีวิตแล้วท่านพระอาจารย์
ครับ
เราก็ต้อง มีหลักประกันของตัวเอง
อื
หลักประกันในที่นี้ฮ้องว่า
ม
พื้นหลัง ของตัวเก่า
อืม
ว่าเราเป็นไผ
ครับ
และเป้าหมายของเรามีและในขณะนี้เรายังอยู่ในโลกใบนี้อยู่ เป้าหมายและหลักประกันของเรานั้นแปลว่าครอบครัว
ครับ
ครอบครัวของเรานั้นเป็นอย่างไร บางคนเนี่ยมีเป้าหมายสูงท่านพระอาจารย์
ครับ
แต่ว่า หลักประกันมีน้อย
อืม
อย่างเช่นเกิดมาแล้วมีความฝันแบบเวอร์เกินไป
ครับ
อ่าอยากจะไปเหยียบดวงจันทร์นี่นะ
อืม
ต้องเป็นผู้ที่อยากไปเหยียบดวงจันทร์ แต่หลักประกันของตัวเองนั้น มีน้อย
อื
อ่ามีน้อยอย่างนี้เป็นต้น
ม ครับ
ดังนั้นเราต้องดูภูมิหลังและก็หลักประกันของตัวเอง
ครับ อืม
แต่ที่สำคัญ ในการเป็นปริศนาธรรมที่จี้ลงดินก็คือ ห้ามลืมกำพืชตัวเอง
อืม
ครับ เปิ้นบอกว่าลืมเบอร์โทรก็สามารถลืมได้ ลืมนัดก็สามารถลืมได้ แม้แต่คนฮักนัด ก็สามารถลืมได้ แต่ว่าการสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่ห้ามลืมคือห้ามลืมกำพืชตัวเก่า
อ๋อ สอดคล้องกับกำโบราณที่เปิ้นบอกไว้ว่าแหงนหน้าผ่อฟ้าก้มหน้าผ่อดิน
ครับ ครับ
นั่นก็
เหมือนกันครับ
เหมือนกันเนาะ
ครับเหมือนกัน
ก็หมายความว่าคนเฮานั้นเกิดมาแล้วเนี่ยก็จะต้องมีการพอขึ้นไปตั้งบนตั้งเป้าหมายชีวิตไว้ว่าเฮาจะเป็นหยังเฮาจะเนี้ยหยัง
ครับ ครับ
จากนั้นก็หลังจากที่ขวนขวายแล้วก็ควรที่จะพอลงมาตั้งลุ่มตั้งล่างเหพ่อง
ครับ ครับ
ว่าแต่เดิมนั่นเฮาเป็นคนที่ไหนยังใด เหมือนกับบ่ลืมบ้านเกิด
ครับใจครับมันมันเกิด
นี่เนาะ สำสำนึกฮักบ้านเกิด
ครับ
อ่าอย่างอีเป็นต้นก็เออเฮาเป็นลูกเต้าเล่ากอของภายพื้นเพเป็นอย่างใดเหมือนกับวัยรุ่นสมัยประเดียวเนาะท่านอาจารย์เนาะเวลาไปห่ำไปเฮียนที่อื่นที่ไก่ปิกมาอู้เมืองบ่ได้
ครับ ครับ ครับใจ
เออกินข้าวเหนียวข้าวนึ่งบ้านเฮาก็บ่ได้
ครับใจ
กินน้ำพริกฮะไส้อั่วแคบหมูกินบ่ล้ำ
ครับ
บ่อร่อยบ่เหมือนพิซส่งพิซซ่าอย่างนี้ก็มีนะเนาะ
ครับผม ครับ
อันนี้ก็เป็นเกี่ยวกับเรื่องของพระพุทธรูปเบบี้บุตด้า
ครับ ครับดังนั้นนี่ท่านพระอาจารย์ครับ
อ่า
พระพุทธองค์ของเรานี่ ออกจากบ้านตอนอายุ สิบเก้า
เก้า
ครับออกจากวังไปนี่นะหนีออกบวช พ่อพ่อเพิ่นบอกให้บวช
ครับ
หนีออกบวชไปศึกษา ตั้งนอกตั้งป่างไปสำนักไหนดังๆไปหมดครับอาจารย์
ครับ
โดยที่ การออกไปแสวงหาสัจธรรมของพระพุทธเจ้าเนี่ยญาติโยมทั้งหลาย พระพุทธเจ้าได้แสวงหาเสร็จแล้วได้บรรลุธรรมในที่สุด ได้บรรลุธรรมเนี่ย ในการที่เผยแผ่ธรรมของพระพุทธองค์เนี่ย ที่เปิ้นมีเป้าหมายในชีวิตที่จี้ขึ้นบนท้องฟ้า
อืม
แต่ว่าจี้ลงดินเนี่ยเปิ้นก็บ่ลืม
ครับ ครับ
ตอนเปิ้นบรรลุธรรมแล้วเปิ้นกลับมาโปรด พุทธบิดาของเปิ้น
อ๋อ
แม้แต่นางยโสธราหรือนางพิมพา
ครับ
ผู้เป็นอดีตภรรยาก็มาโปรดให้บรรลุธรรม
ครับ
อย่างนี้ฮ้องว่าเป็นบุคคลที่บ่ลืมกำพืชตัวเก่า
ครับ
ดังนั้นญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ที่รับชมอยู่นี้ถ้าได้ดิบได้ดีแล้วถ้าลืมกำพืชตัวเก่า ก็ถือว่าเป็นบุคคลที่บ่ประเสริฐ ถือว่าเป็นบุคคลที่บ่เจริญ
ครับ
ถือว่าเป็นบุคคลที่บ่เลิศ
ครับ
เพราะพระพุทธเจ้าบอกว่าเปิ้นเป็นผู้เลิศผู้เจริญผู้ประเสริฐ เพราะเปิ้นเป็นบุคคลที่ได้ดีแล้วบ่ลืมกำพืชบ้านเกิดเมืองนอน
ครับ
อย่างนี้เป็นต้นครับท่านพระอาจารย์
ครับท่านผู้ชมรายการทุกท่าน ขณะนี้เราก็ยังอยู่ในการในรายการล้านนาธรรมล้านนาไทย ซึ่งสิ่งที่ท่านอาจารย์สาครสุวัฒโนได้อู้ไปก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับ พระพุทธรูปปางหนึ่งที่ฮ้องว่าปางประสูติหรือเบบี้บุดดา
ครับ
ก็ท่านอาจารย์สาครก็ได้อธิบายไปจัดนักแล้วแต่ผมก็ยังมีข้อสงสัยอยู่ว่าสังเวชนียสถานสี่ตำบล
ครับ
ที่เราได้อู้กันในวันนี้ก็คือสถานที่ประสูติ
ครับ
ทำไมคนไทยต้องไปสังเวชนียสถานสถานที่ประสูติ
ครับ
มันมีความสำคัญอย่างใด
ครับ
และเราจะไปพออันอย่างที่หั่น
ครับ
และเราจะได้ธรรมะอันอย่างจากสังเวชนียสถานอันเป็นสถานที่ประสูติอีนะครับมีญาติโยมเปิ้นอยากให้หูเกี่ยวกับเรื่องนี้อืม
ครับ ครับผม ครับผม ญาติโยมสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย สถานที่อันประสูติของพระพุทธเจ้าปัจจุบันนี้นะท่านอาจารย์นะอยู่ในประเทศเนปาล
ครับ เนปาล
ชื่อว่าสวนลุมพินีวัน
ครับ
ในปัจจุบันนี้ในสวนนั้นก็ยังมีวิหารมายาเทวี
อืม
ในวิหารที่นั้นก็ยังมีรูปปั้น ของนาง มายาเทวี
อ๋อพุทธมารดา
พุทธมารดา
อ๋อครับผม
ที่ทรง เนียวกิงสาระ ในการประสูติ
อืม ครับ
และก็ออกมานอก พระวิหาร
ครับ
ก็ยังมีสระโบกขรณีอยู่
สะโบกขรณี
ซึ่งเป็นที่ทรงสนาม พระวรกายของเจ้าชายสิทธัตถะในขณะนั้น
อ๋อ
อันนี้ก็เป็นสถานที่อันสำคัญที่ถ้าเจ้าพุทธของเราไปกราบไหว้สังเวชนียสถาน ก็จะได้แลเห็นและได้หัน ในสถานที่นั้น
อืม ครับ
ที่ท่านพระอาจารย์ถามว่าทำไมชาวพุทธเราจะต้องไป ไหว้สีสังเวช
ครับ
ครั้งหนึ่งพระอานนท์เคยถามพระพุทธเจ้าว่า
ครับ
ถ้าพระพุทธองค์ปรินิพพานไปแล้ว สถานที่ใดที่เจ้าพุทธทั้งหลายควรจะ เคารพนับถือและ ทำให้เป็นเครื่องสังเวชเตือนใจ
อืมครับ
พระพุทธเจ้าก็ตอบว่าดูก่อนอานนท์ บุคคลเราใด ได้มากราบไหว้สังเวชนียสถานสี่ตำบล
ครับ
อันมีสถานที่ประสูติ
อืม
ก็คือลุมพินีวัน
ลุมพินีวัน
ครับที่เราพูดถึง
ครับ
ในวันนี้
ญาติโยมทุกท่านที่ท่านอาจารย์สาครสุวัฒโนอู้ไปก็คือลุมพินีวัน สถานที่ประสูติขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าซึ่งถือว่าเป็นสังเวชนียสถานหนึ่งในสี่ ส่วนที่เหลือแห่งสามที่นั้นจะมีที่ไหนก็เดี๋ยวจะได้ให้ท่านอาจารย์สาครได้บอกญาติโยมนิมนต์ครับท่านอาจารย์ครับแห่งสามที่มีที่ไหนเป็นล้ำ
ท่านสาธุชนพุทธบริษัททุกท่าน ที่ที่สองนั้นก็ได้แก่ สถานที่ที่พระพุทธเจ้านั้นตรัสรู้ธรรมก็คือพุทธคยา และที่ที่สามก็คือ สถานที่พระพุทธเจ้านั้นได้แสดงประถมเทศนาก็คือเมืองสารนาถ และที่ที่สี่นั้นก็ได้แก่ เมืองกุสินารา เป็นสถานที่ที่พระพุทธเจ้านั้นเสด็จดับขันธปรินิพพานครับท่านพระอาจารย์
สังเวชนียสถานสี่ตำบลที่ท่านอาจารย์สาครสุวัฒโนได้อู้มานั้น ก็พระพุทธองค์ได้ตรัสบอกไว้ว่าคนใดก็ตามมีโอกาสได้ไปไหว้ไปสาสักการะปูจาจะได้ชื่อว่าเปิดประตูแห่งสวรรค์ปิดประตูแห่งอบายหมายความว่าไผไปไหว้ไปสาก็มีโอกาสได้ขึ้นสวรรค์บ่ได้ตกหม้อนรก วันนี้ก็จึงเป็นนิมิตหมายอันดีที่ท่านอาจารย์สาครได้มาอู้มาให้ความหมาย ก่อกำเดียวแหมสกรรมญาติโยมก็จะได้พอได้กอยบรรดาผู้เฒ่าผู้แก่จะมาถามปัญหาธรรมะโดยมีละอ่อนและเยาวชนเป็นพิธีกรภาคสนามจะปาญาติโยมไปพอว่าเปิ้นจะถามปัญหาอะหยังก็ขอเจริญพร
เจริญพร
สวัสดีเจ้า
ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมทางบ้านนะครับเหมือนเคยนะครับวันนี้อยู่ในช่วงของการถามปัญหาธรรมะวันนี้ผมได้นำท่านผู้ชมมาอยู่ที่ศูนย์ปฏิบัติธรรมวัดปันเสานะครับแล้วก็อยู่กับปิล่านะครับวันนี้ปิล่าจะมีคำถามมาเรียนถามพระอาจารย์สวัสดีครับปิล่าครับครับ
เจ้า เจ้า วันนี้อันจะฝากถามพระอาจารย์ว่าวันปีใหม่เมืองเขาเนี่ยวันที่สิบสี่เนาะเปิ้นอย่างว่าขนอันทรายเข้าวัด
ครับผม
นั่นเป็นอย่างใดพ่องอะค่ะ
อ๋อการขนทรายเข้าวัดปีใหม่เมืองยังอย่างต้องมีการขนทรายแม่นก็ครับ
เจ้า เจ้า เจ้าเจ้า
ครับคำถามนี้ก็เป็นคำถามที่น่าสนใจนะครับแล้วก็เชื่อได้เลยว่าท่านผู้ชมทางบ้านคงจะมีข้อข้องใจเช่นเดียวกับพี่ล่าวันนี้ก็คงจะได้รับความเมตตาจากท่านพระอาจารย์ทั้งสองรูปได้เมตตาตอบคำถามเพื่อกับพี่ล่าเพื่อชี้แจงข้อสงสัยที่เกิดขึ้นนะครับ ครับสำหรับช่วงของการตอบปัญหาธรรมะในวันนี้ก็คงจะได้นำท่านผู้ชม จากลากันเพียงเท่านี้ก่อนปะกันใหม่ได้ครั้งต่อไปวันนี้สวัสดีครับ
ท่านผู้ชมรายการทุกท่าน ในช่วงของการตอบปัญหาธรรมะในวันนี้เราก็ได้อยู่กับท่านอาจารย์พระมหาพุทธิพัฒนิกาสาโวเจ้าอาวาสวัดป่าตึงงามเช่นเคยก็ขอไหว้สาครับท่านอาจารย์ครับ
ไหว้สาครับผมท่านอาจารย์ครับผม
วันนี้ก็มีปัญหาจากโยมทางบ้านที่เปิ้นถามมาเกี่ยวกับเรื่องของการขนทรายเข้าวัด
อ๋อครับผม
ซึ่งเป็นประเวณีปีใหม่เมืองนั้นก็จะหันว่ามีการขนทรายเข้าวัดเปิ้นก็เลยฝากถามมา
ครับ
ว่าทำไมเขาต้องขนทรายเข้าวัดนี่นะท่านอาจารย์ครับ
ครับผม อ่าเรื่องของการขนทรายเข้าวัดนี่ก็มีวัตถุประสงค์หลายอย่าง
ครับ
แต่เดิมทีเนี่ยในวัดในวาเนี่ยเราก็จะมีการตานทราย
ครับ
ถ้าตานแล้วนะฮะอาจารย์มหาครับบางทีก็เอาไปก่อสร้าง
อืม
เอาไปก่อสร้างหั่นแปลงหั่นแปลงหั่นกุฏิวิหารศาลา
ครับ
พระธาตุเจดีย์ก็ดีมันก็มีส่วนที่เหลือ
ครับ
ส่วนที่เหลืออยู่หั่นก็จะเป็นเปิ้นก็จะไกลจะเกลี่ยเป็นพื้นเป็นตี้เป็นตางไป
อืม
แล้วก็เขาจะหันว่าแต่ก่อนเนี่ยคนเฒ่าคนแก่เขาจะเข้าวัดเข้าวาเนี่ยเปิ้นจะถอดถอดเกิบเนาะคือรองเท้านี่นะครับ
ครับ ครับ อืม
ไว้ปากประตูวัดเสร็จแล้วเราก็จะเดินเท้าเปล่าเข้ามา
ครับ
เราเดินเข้ามาแล้วบางทีเนี่ยตอนจะออกปิ๊กไปเนี่ย ทรายเหมือนเนี่ยเวลาตัวเขาเนี่ยมันจะเป็นเหือ
อืม
เวลาเขาเดินเข้ามานี่ก็ทรายเนี่ยมันจะติดตามเท้าตามอย่างเขาออกไป
อืมครับ
แล้วคนเขาเปิ้นถือว่ากลัวจะเป็นบาปกลัวจะเป็นกรรมก็เลยกลายเป็นว่าบ่ว่าจะต้องมาเหมือนคล้ายๆเหมือนตานไส้ตานแตน
อ๋อครับ
บ่เฮือเป็นหนี้บ่เฮือเป็นกรรมกันนะครับ
เออครับ
ก็เลยกลายเป็นประเพณีว่าอาจจะต้องขนทรายเข้าวัด
ครับ
แต่ถ้าหากว่า ที่เป็นประเพณีถ้าเราขนตั้งคนตั้งคนมากองไปเรื่อยมันก็ดูบ่ทำให้เกิดความศรัทธา
อืม
บ่เกิดวัฒนธรรมอันดีงามที่เหมาะแก่การจะสืบสาน
ครับ
ก็เลยเอามาก่อเป็นเหมือนเจดีย์
ครับ
บางที่บางตางเพื่อจะก่อขึ้นไปเป็นเหมือนเจดีย์เนี่ย
ครับ
เสร็จเรียบร้อยก็อาจจะเอาตุงปีใหม่ตุงจะตาอันยังของไผ่มาเสียบมาปัก
ครับ
เนี่ยก็ถือว่าเอาทรายเข้ามาตานแล้วมันได้แถมอย่างคือสามัคคีทานสามัคคีธรรม
อืมครับ
ความสมัครสมานสามัคคีก็จะช่วยกัน
ครับ
ครับอันนี้ก็เป็นเหตุที่ว่าไม่อยากให้เป็นเวรเป็นกรรมเช่นเดียวกันก็เลยปากันขนทรายเข้ามาถวายในวัดแล้วก็จะได้เป็นประโยชน์แก่สาธารณูปการในวัดโดยครับผม
ครับ ครับทรายนี้ก็จะเอาไปก่อสร้างห้างแปลงถาวรวัตถุต่างๆและในล้านนาเจียงใหม่สมัยโบราณเปิ้นก็เชื่อว่าข่วงแก้วตังสามนั้นเปรียบดังมหานาทีสีทันดร
ครับผม
ทรายก็เหมือนกับผืนน้ำเปิ้นว่าอย่างอั้นการคนทรายเข้ามาใส่กลางข่วงวัดก็เหมือนกับว่าถมอย่างมหานาทีสีทันดรเพื่อที่จะข้ามวัฏสงสารไปสู่เมืองนิพพาน
อ๋อครับผม
อันนี้ก็เป็นแห่งความเชื่อหนึ่งวันนี้ก็ขอบคุณท่านอาจารย์จัดนักนะครับที่ได้เมตตามาให้ความกระจ่าง
ครับผม
กับรายการของเฮาก่อนที่จะจากจะลาก็อยากจะเมตตาท่านอาจารย์ฝากเก็บสาระธรรมะสั้นๆเพราะว่าเวลารายการของเฮาก็ยังเหลืออยู่คือศรัทธาญาติโยมได้นำหลักธรรมที่ท่านอาจารย์ฝากไปประพฤติปฏิบัตินะครับ
ครับ ครับผมก็ประเดี๋ยวนี้ก็คงมีความรู้สึกว่า เราจะเชื่อกันว่าปี สองพันสิบสอง
ครับ
เรากลัวเพศกลัวภัยอย่างต่างๆ เพราะนั้นเราก็เลยมีความความหวังหวังว่าอยากจะรอดพ้นภัยเหล่านั้นได้ สิ่งเหล่านี้ก็เป็นปร